ทางสภากรุงเทพมหานครนะครับ เห็นชอบสนับสนุนค่าตอบแทนและชุดปฏิบัติงานให้แก่กรรมการชุมชนครับ นายคำรณโกมลสุภกิจประธานสภากรุงเทพมหานครนะครับเป็นประธานในการประชุมสภากรุงเทพมหานคร สมัยประชุมสามัญสมัยแรกครั้งที่หนึ่งนะครับประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพลตำรวจโทโสพลพิสุทธิวงศ์รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คณะผู้บริหารของกรุงเทพมหานครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมนะครับซึ่งในที่ประชุมคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องค่าใช้เกี่ยวกับการสนับสนุนการพัฒนาชุมชน รายงานผลการพิจารณาร่างข้อบัญญัติซึ่งแก้ไขร่างข้อบัญญัติให้การประชุมคณะกรรมการชุมชนให้ได้รับค่าตอบแทนโดยให้ถือเป็นประเภทหนึ่งของค่าใช้จ่ายในการสนับสนุนการพัฒนาชุมชนซึ่งการประชุมคณะกรรมการชุมชนต้องได้รับการอนุมัติจากผู้อำนวยการเขตในแต่ละเดือนสามารถที่จะประชุมได้หลายครั้งแต่ให้ได้รับค่าตอบแทนเดือนละหนึ่งครั้งนะครับนอกจากนี้ให้ทางคณะกรรมการชุมชนมีชุดปฏิบัติงานคนละหนึ่งชุดต่อวาระในกรณีที่กรรมการชุมชนลาออกหรือว่าเหลือวาระการดำรงตำแหน่งไม่ถึงหนึ่งปีกรรมการชุมชนที่ได้รับเลือกตั้งแทนไม่ได้รับชุดปฏิบัติงานทั้งนี้อัตราค่าตอบแทนและรูปแบบของชุดปฏิบัติงานให้เป็นไปตามที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้นกำหนดนะครับในที่ประชุมสภากรุงเทพมหานครได้ให้ความเห็นชอบร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องค่าใช้เกี่ยวกับการสนับสนุนการพัฒนาชุมชนในวาระที่สองและวาระที่สามตามคณะกรรมการวิสามัญเสนอรวมทั้งได้ร่วมการอภิปรายเกี่ยวกับร่างข้อบัญญัติดังกล่าวตามที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและสภากรุงเทพมหานครได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของคณะกรรมการชุมชนนะครับซึ่งได้ทำหน้าที่ในการพัฒนาชุมชนโดยมีส่วนร่วมของสมาชิกชุมชนทั้งในด้านของกายภาพเศรษฐกิจและสังคมและระดมทรัพยากรในชุมชนให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับผู้ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการชุมชนจึงสมควรที่จะได้รับค่าตอบแทนและชุดปฏิบัติงานนะครับเพื่อให้การทำหน้าที่ของคณะกรรมการชุมชนรวมถึงการลงพื้นที่เป็นไปด้วยความสะดวกและความเรียบร้อยครับ เป็นในเรื่องของการว่าด้วยการที่จะให้ในส่วนของค่าตอบแทนด้วยแล้วก็เป็นในเรื่องของเครื่องแบบเป็นเรื่องของชุดปฏิบัติงานนะฮะที่จะให้ ค่าตอบแทนต่อ กรรมการชุมชนในการที่จะปฏิบัติหน้าที่นะฮะ